คะเมื่อวานเป็นการ การหา เอ่อ หารสังเคราะห์เนาะเป็นการหารสังเคราะห์นะคะ เอ่อแต่วันนี้นะคะเราจะมา แก้นะคะสมการพหุนาม โดยการใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือพูดง่ายๆคือวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีบทเศษเหลือกันก่อนนะคะอ่ะ remainder theorem นะคะมันคืออะไรยังไงมันก็คือมีความคล้ายกับเมื่อวานนะคะจะมี x ลบ c อยู่เด็กเห็นไหมลูก x ลบ c นะคะเนี่ยตัวนี้ตัว c ที่เราบอกนะคะถ้ามันเป็นบวกถ้าโจทย์มันเป็นบวกเช่น x บวกหนึ่งส่วนสองนะคะเราจะต้องแปลงร่างมันนิดนึงเป็น x ลบด้วยนะคะลบหนึ่งส่วนสองเพื่ออ่านค่า c นะคะอ่านค่า c ที่ถูกต้อง ที่จะใช้ในการเอาไปหารสังเคราะห์นะคะหรืออย่างเมื่อวานแบบนี้นะคะเอา c มาใส่ตรงเนี้ยนะคะสัมประสิทธิ์ใส่ นะคะ หรือแม้กระทั่งที่จะเอามาทำทฤษฎีบทเศษเหลือวันนี้นะคะพูดง่ายๆคืออ่ะ คือโจทย์จะให้หาเศษ และสุดท้ายนะคะเราก็จะได้เศษมาว่าเออเศษเป็นเท่าไหร่ซึ่งเศษอันนี้นะคะทำไงก็ใช้ตัว c อะค่ะใช้ตัว c อ่ะนะคะใช้ตัว c มา อันนี้คือตัว x ใช่ไหมลูกนี่คือ x อันนี้เครื่องหมายลบใช่ไหมคะนี่คือตัว c เพราะฉะนั้น c ในตัวอย่างที่หนึ่งค่า c มีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ไม่ยากเลยเราจะเอาเศษหนึ่งส่วนสองมาแทนในทุก x เออ นะคะแทนนะคะเศษหนึ่งส่วนสองนะคะใน ทุก x อ่า x ตรงไหนบ้าง x ใน px ของเรา px คือตัวเนี้ยตัวโจทย์ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่า px เป็นพหุนาม นะคะเป็นพหุนามเรียกพหุนาม px เป็นชื่อสมมุติของเขานะคะพหุนาม px ตัวโจทย์แล้วมันก็จะมี x ลบ c เอา c ตัวเนี้ยค่ะนะคะอ่าน c ให้ถูกต้องนะถ้าสมมติโจทย์เป็นบวกแบบนี้ต้องแปลงร่างนิดนึงนะคะตัวนี้จะได้ c เป็นลบหนึ่งส่วนสองแต่ถ้าโจทย์แบบนี้ก็ c เป็นหนึ่งส่วนสองธรรมดานะคะเอาค่า c มาแทนในทุกๆ x แทนตรงนี้แทนตรงนี้นะคะนะเออก็ใส่ไปเนี่ยก็แทนแบบนี้ค่ะ เด็กๆก็จะเห็นลูก x ส่วนสาม x กำลังสามเนี่ยก็จะเอาหนึ่ง หนึ่งส่วนสองมาใส่แทนเห็นไหมคะนะเออตรง x นี้อันนี้ก็ใส่ไปให้เขาด้วยนะคะตรงทุก x อะค่ะ x นี้ x นี้ x นี้อะค่ะใส่ไปเนาะตืดๆนะคะสี่คูณ x ก็เอาสี่คูณเศษหนึ่งส่วนสองนะคะอันนี้ไม่ต้องมาดูนี่คนอันนี้คนละโจทย์แค่เล่าให้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นโจทย์ของตัวอย่างหนึ่ง c เป็นหนึ่ง สองก็หนึ่ง สองมาแทนแล้วก็คิดเลขปกติคิดไปเลยนะคะอ่ะเก้า คูณนะคะหนึ่งส่วนสองกำลังสามก็เป็นหนึ่งส่วนแปดเนาะใช่ไหมคะสองกำลังสามได้แปดนะคะอ่ะบวกสี่คูณหนึ่งส่วนสองนะคะแล้วก็ลบหนึ่งตามพหุนามของมันนะคะก็ทำส่วนให้เท่ากันปกติอ่ะเก้าส่วนแปด สี่ส่วนสองหนึ่งส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะให้มันส่วนแปดหมดเลยก็ได้แปดเก้าลบอะไรอันนี้คูณ คูณเท่าไหร่ลูกคูณสี่ถูกไหมนี่ก็คูณสี่สิบหกนี่คูณแปดนี่ก็คูณแปดอ่ะเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ่ะอันนี้เป็นการบวกโทษบวกนะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่ก้อนนี้ก้อนนี้เป็นอะไรลูกก้อนนี้เป็น แปด เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดส่วนแปดก็โอเคจบเพราะฉะนั้นเศษที่ได้ก็ได้สิบเจ็ดส่วนแปดจบแค่นี้จริงๆการหาเศษเหลือไม่ได้ยากนะคะเอา c ไปแทนในทุก x จบได้เศษแล้วนะคะเหมือนกันตัวอย่างที่สองขยับมาดูตัวอย่างที่สองเป็นไงบ้างตัวอย่างที่สองนี่อันนี้คือ พี เอ็กซ์ ของเราเปลี่ยนสีหน่อย อันนี้คือ พี เอ็กซ์ ของเรานะคะ อ่าตัวอย่างที่สองก็จะมี พี เอ็กซ์ เหมือนกันนะคะ พี เอ็กซ์ ก็เขียนนะ พี เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ว่าไปตัวโจทย์นะคะแล้วก็จะหารด้วย x บวกหนึ่งนะคะถ้าเป็น x บวกหนึ่งปุ๊บเป็นไงลูกต้องปรับรูปใช่ไหมคะปรับรูปให้เป็นการลบเพราะฉะนั้น x ค่ะเอา x มาพืชนี่คือ x นะคะต้องการลบต้องการลบเพราะใน ในทฤษฎีบทเป็นหารพหุนาม พี เอ็กซ์ ด้วย x ลบ c ต้อง x ลบ c นะคะเพราะฉะนั้นต้องใส่ลบแต่เมื่อใส่ลบปุ๊บมันไม่ได้โจทย์เดิมก็ซ้อนลบไปอีกทีนะคะอ่าบวกลบลบมันก็จะเป็นบวก มีค่าเท่ากับโจทย์เดิมไม่ได้เปลี่ยนโจทย์เขาแค่แปลงร่างนะคะเพราะฉะนั้น x อยู่นี่ลบอยู่นี่ค่า c คือลบหนึ่งนะคะเอาลบหนึ่งนี่ไงลบหนึ่งเห็นไหมเห็นตัว c ไหมเนี่ยลบหนึ่งเอาไปใส่แทนทุก x เลยตรงนี้มี x ตัวนี้มี x ตัวนี้มี x ตัวนี้มี x นะคะสี่ที่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม คิดเลขไปหน้าที่ของเราต่อไปคือคิดเลขแล้วก็เท่ากับเท่าไหร่ก็เท่านั้นก็คือตอบคำถามของเราได้เป็นเศษเพราะฉะนั้นทฤษฎีบทเศษเหลือตรงนี้นะคะถ้าให้หาแค่เศษอ่าโทษมือไปโดนอะไรถ้าให้หาแค่เศษเนี่ยไม่ยากเอา c ไปแทนนะคะถ้าให้หาแค่เศษเอา c ไปแทนในทุก x จบแค่นี้แต่สิ่งที่ยากก็คือเขาจะเอาทฤษฎีบทเศษเหลือนี้นะคะไปใช้แยกตัวประกอบเออเขาจะเอาทฤษฎีบทเศษเหลือไปใช้แยกตัวประกอบจะค่อนข้างยากหน่อยถ้าแค่หาเศษถ้าแค่หาเศษนี่หนูหัวใจถ้าแค่หาเศษเอา c ไปแทนจบนะคะอ่านค่า c ดีๆนะแล้วเอา c ไปแทนจบแต่ถ้าเป็นการแยกตัวประกอบเดี๋ยวกำลังจะ เลื่อนหน้าถัดไปก็จะเจอนะคะอาจจะยากนิดนึงอาจจะยากนิดนึงนะคะตั้งใจฟังดีๆเนาะโอเค อ่าทฤษฎีบทตัวประกอบมีอีกชื่อหนึ่งนะคะมีอีกชื่อหนึ่งทฤษฎีบทตัวประกอบคือจริงๆแล้วก็คือใช้ความรู้ของทฤษฎีบทเศษเหลือค่ะคือถ้าเศษเหลือเนี่ย หารแล้วได้เศษเป็นศูนย์ เอา c ไปแทนปุ๊บ ปรากฏว่าได้เศษเป็นศูนย์ถ้าได้เศษเป็นศูนย์ปุ๊บแบบนี้เราจะเราจะอย่างที่ครูบอกเมื่อวานนะคะก็คือแสดงว่า ไอคนเนี้ยเป็นตัวประกอบเอ่อ x ลบ c เนี่ยเป็นตัวประกอบของ พี เอ็กซ์ ใหญ่ของ พี เอ็กซ์ ใหญ่ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ลองดูตัวอย่างที่สามนะคะตัวอย่างที่สาม อ่ะลองดูนะคะอันนี้คือ x นี่คือ x อันนี้คือลบอันนี้คือ c ค่ะเพราะฉะนั้นค่า c อันนี้บอกตัวเองก่อนค่า c อันนี้เป็นสองนะคะอันนี้คือ พี เอ็กซ์ นี่คือ พี เอ็กซ์ อันนี้คือ px นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ไง px เนี่ยเขาก็ลอกมาแล้วตืดตืดตืดเพราะฉะนั้นเอาสองไปใส่แทนตืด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 คิดเลขอ๋อมันได้ศูนย์ถ้ามันได้ศูนย์ปุ๊บนะคะ แบบตัวอย่างที่แบบตัวอย่างเนี้ยตัวอย่างที่สามรวมถึงตัวอย่างที่สองเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ ที่เศษเป็นศูนย์เราสรุปได้เลยค่ะ สรุปเลยสรุป ดังนั้นไอตัวเนี้ยค่ะ x ลบสองก็เป็นตัวประกอบของของคนนี้ ซึ่งถ้าเป็นตัวประกอบของคนนี้ก็เอามันไปหารไปหารปุ๊บนะคะ เราก็จะแตกได้ว่านะคะไอ x กำลังสามใหญ่ๆเนี่ย x กำลังสามลบห้า x กำลังสองเนี่ย x กำลังสามลบห้า x กำลังสองเนี่ยมันสามารถแยก ได้เป็นคันนี้คูณอันนี้คูณกับคนนี้นะคะ อันนี้ x ลบสองอยู่นี่ x ลบสองอยู่นี่ฟืด x ลบสองนี่ x ลบสองนะคะ คูณกับคนนี้ คนนี้ทำไง คนนี้ก็คือเหมือนเอาไปตั้งหารนะคะ เดี๋ยวลองทำดูฟึบฟึบ c ไปละ c เป็นสองเอาสองใส่เนาะ แล้วสัมประสิทธิ์มีอะไรบ้าง x กำลังสามเนี่ยข้างหน้าเป็นหนึ่งนะคะ x กำลังสองข้างหน้าเป็นลบห้า นะคะสองเออ x กำลังหนึ่งเป็นสองแล้วนี้เป็นแปดก็ทำแบบเมื่อวานนะคะ ลองทบทวนความรู้เมื่อวานก็ได้นะคะอ่ะหนึ่งดึงลงมาฟืดหนึ่งคูณสอง ได้สองนะคะ รวมกันรวมกันได้ลบสามนะคะลบสามคูณสอง สองสามหกติดลบหกนะคะ รวมกันรวมกันได้เท่าไหร่ลูก สองลบหกติดลบสี่ค่ะ สี่สองแปดติดลบแปด แปดลบแปดเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ก็ได้เศษศูนย์คือหารลงตัว และเราได้เป็นหนึ่งลบสามลบสี่นะคะ ก็เป็นนี่ไง สัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งอยู่นี่หนึ่งนะคะลบสามอยู่นี่แล้วก็ลบสี่ก็จบแล้ว เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้นะคะ เป็นผลหารเนี่ยมา คูณกับนะคะ ตัวที่เรามาเอ่อตัวหารของเรา เพราะฉะนั้นนะคะนี่ตัวตั้งนี่ตัวหาร หมายความว่าอะไร จริงๆแล้วคำว่าแยกตัวประกอบ แยก ตัวประกอบนะคะมันอาจจะมีความหมายที่แบบนิยามชัดเจนชัดตามหลัก technical term นะคะ แต่จริงๆอันนี้คือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเรานะคะ ดูนี่คือกำลังสามถูกไหมคะกำลังมันเยอะ เวลาแยกอ่ะ มันก็จะเหลือกำลังให้น้อยลง มันก็จะแยกได้เป็นกำลังหนึ่งเห็นไหมคะ นี่คือ อันนี้คือพหุนามกำลังหนึ่ง x x ลบสองเนี่ยนะคะอ่ะดูนะ x กำลังสามลบห้า x กำลังสองอะไรก็ว่าไปนะคะ นี่คือดีกรีสามนี่คือพหุนามดีกรีสามให้เราให้เราพูดดีกรีตามที่มันเรียกเยอะสุดนะคะ อันนี้คือพหุนามดีกรีสามมันถูกแบ่งออกมาเป็นสองก้อนนะคะ มันถูกแบ่งเป็นสองก้อน คือก้อนกำลังหนึ่ง นะคะ จะอะไร x จะพ่วงอะไรก็ช่างมัน แต่นี่คือ x กำลังหนึ่งกับอีกก้อนหนึ่งคือ x กำลังสอง นะคะ และเรายังอ่ะลบไปนะ และเรายังสามารถแตกให้มาอีก ไอ้กำลังสองเนี่ยสามารถแยกออกไปอีกได้อีกนะคะ ก็แยกออกเป็นกำลังหนึ่งคูณกำลังหนึ่งเนี่ยนะคะ ดูตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม x กำลังหนึ่ง x กำลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำว่าแยกตัวประกอบคือทำให้ดีกรีมันน้อยลงอะค่ะ จากที่มันตัวใหญ่ๆกำลังโอ้ใหญ่มากเลยเหมือนเป็นซูเปอร์แมนตัวใหญ่ๆนะคะ ก็กลายเป็นแบบ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเราสามารถจัดการได้ง่ายอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนนึกถึงแบบมันเป็นเชื้อโรคใช่ไหมเราเอายิงซุ่มเข้าไปนะคะ มันก็จะสลายเล็กลงเล็กลงเล็กลงเนี่ยค่ะคือการแยกตัวประกอบ เพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ของการแยกตัวประกอบก็คือ ให้ดีกรีมันลดลงเท่านั้นเองนะคะอ่ะโอเค ถึงไหนละ <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่สามให้แสดงเราก็แสดงจบแล้วว่าเนี่ยเอาสองไปแทนปุ๊บเอาสองไปแทนเนี่ยแทนตรง x แทนตรง x แทนตรง x แล้วเศษเป็นศูนย์ถ้าเศษเป็นศูนย์ปุ๊บแปลว่าเป็นตัวประกอบ นะคะอ่ะโอเคไปต่อ ไปต่ออ่ะสรุปความคิดก่อนสรุปความคิดคือทฤษฎีบทตรงนี้นะคะบอกว่า ถ้าเอา c ไปใส่ใน px แล้วนะคะแล้วได้ ได้ได้เศษเป็นศูนย์แบบนี้ได้เศษเป็นศูนย์เนาะก็สรุปเลยว่า ไอ้ก้อนก้อนเนี่ยเป็นตัวประกอบของพหุนามใหญ่นะคะอ่ะทีนี้กระบวนการต่อไป อ่ะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะวันนี้มันไอ้ตรงนี้เขาพูดถึงว่าการแยกตัวประกอบอ่ะเหมือนเดิมนะคะจากตัวใหญ่เรายิงซุ่มเข้าไปให้มันเหลือแตกตัวเล็กๆๆๆนะคะแต่ว่ามัน เป็นไงลูกมันจะนะคะถูกแบ่งเป็นสองเคสอ่าเป็นสองเคสเคสอะไรบ้าง คำถามคือเคสอะไรบ้าง เออเป็นเคสที่นะคะ หน้า x ที่มีดีกรีสูงสุดเป็นเลขหนึ่ง อ่าดูดู pattern นะคะดูรูปแบบ รูปแบบทั่วไปของเขาเขาบอกว่า px ของเรา px คือตัวก้อนใหญ่อะค่ะตัวโจทย์เนี่ยตัว a เนี่ยตัว x กำลังสามไปก็ว่าไปเนี่ย เอ่ออันนี้คือนะคะ เขาให้ตัวหน้าสุดที่เป็นดีกรีเยอะๆนะคะเป็น x กำลัง n จะเป็น x กำลังสามแบบนี้หรือ x เนี่ย x กำลังสามแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือ x กำลังแปด x กำลังอะไรแล้วแต่ตัวที่มันเยอะสุดพูดง่ายคือเยอะสุด นะคะเยอะสุดอันนี้เยอะสุดดีกรีเยอะสุด แล้วเขาก็ให้สัญลักษณ์ว่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า อยู่หน้าอะไรลูกอยู่หน้าไอ้ดีกรีเยอะสุดอะให้เป็น an เออให้เป็น an นะคะเคสที่หนึ่งเคสที่หนึ่งบอกว่า an เป็นหนึ่งหมายความว่าเคสนี้เราจะพูดถึงแบบนี้ค่ะ นี่ หน้า x ที่มีดีกรีเยอะสุดไม่มีอะไร โล่งๆสะอาดสะอาดสวยๆเรียกว่า ข้างหน้าเป็นเลขหนึ่ง นะคะข้างหน้าเป็นเลขหนึ่งนะ เป็นเลขหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมโล่งๆเป็นเลขหนึ่งโอ้เห็นแล้วสบายตาสบายใจเดี๋ยวไปดูอีกเคสหนึ่งจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยอันนี้เคสที่ข้างหน้า x x ดีกรีเยอะๆเป็นเลขหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขยับหน้าจอนิดนึง